สวัสดีค่ะทุกๆคน พ้อกันอีกแล้วนะคะ กับข่อยมาดามบ้านนอก Life in Sweden ค่ะ บ่ได้เจอกัน อ่านานคิดฮอดกันบ้างหรือเปล่าคะ ทุกคนเป็นยังไงคะสำบายดีหรือเปล่า มาดามบ้านนอกคิดฮอดเด้อค่ะ มื้อนี้มาเข้าป่ามาเลาะเบิงเห็ดทรัดคันตะแล่นเห็ดดำอีกนะคะทุกคน ตอนนี้น่ะจะเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ อากาศหนาวหนาวเย็นเย็น มื้อเช้านี้ข่อยก็ไปโรงเรียน อ่า สอนขับรถนะคะ หัดขับรถนำครูได้สี่ห้าเทื่อแล้วนะคะทุกคน ราคาแพงแพงนะคะ <laughs> แต่ก็ต้องไปนะคะ เพราะว่าอยากเฮ็ดใบขับขี่นะคะ แล้วตอนนี้ก็เลย อ่า คิดฮอดทุกคนนะคะ ก็เลยมา อ่า เข้าป่าเพื่อที่สิมาเก็บเห็ดนะคะ ว่าสิเอาเห็ดน่ะไปแกง <laughs> อ่า ไปต้มยำนะคะ เอาไปต้มใส่ต้มยำไก่นะคะทุกคน บ่รู้ว่าเห็ดอันนี้มันสิใส่ต้มยำแซ่บหรือเปล่า เพราะว่า อ่า บ่เคยใส่เห็ดอันนี้นะคะ ส่วนมากก็จะใส่แต่เห็ด อ่า แชมปิญองนะคะทุกคน มาค่ะ มาลุ้นกันค่ะว่ามื้อนี้ข่อยจะได้เห็ดดำ เห็ดทรัดคันตะแลนหรือเปล่า มื้อนี้เข้าป่าค่ำแหน่จักหน่อยนะคะ ตอนนี้ก็ห้าโมงครึ่งแล้วล่ะค่ะ <laughs> ข่อยสิถ่ายให้ทุกคนเบิ่งตอนที่ข่อยพ้อเห็ดนะคะ ข่อยเห็นฮอยสัตว์ใหญ่นะคะ อาจจะเป็นมูสกวางใหญ่นะคะ ปะค่ะเฮาย่างต่อนะคะ พ้อเห็ดดำนะคะทุกคน แต่ว่ามันเป็นแห้งๆ เบิ่งดูค่ะ มันเป็นแห้งๆนะคะ นี่แหละค่ะ มันเป็นแห้งๆ แต่ว่าแห้งก็ดีนะคะ เวลาเรา อ่า ผัดหรือเราต้ม มันจั่งค่อยบ่น้ำหลายนะคะ คันมันเปียกมันจะอมน้ำ เพิ่นน่ะค่ะเห็ดดำ เบิ่งดูค่ะเบิ่ง มันเฒ่า ทุกคนแม่นเห็ดปวกหรือว่าเห็ดอีหยังนี่ <laughs> เห็ดอันนี้ข่อยบ่รู้จักเลยนะคะ ดอกใหญ่ๆ เห็ดจะไว้แล้วล่ะค่ะทุกคน บ่ค่อยมีเลย มืดลงมืดลงแล้วค่ะ <laughs> มืดไวไวช่วงหน้าหนาว ได้ไปหลายได้หยิบเดียวนึง บานเบิดแล้วล่ะค่ะทุกคน มื้อนี้บ่ได้เห็ดหลายเลยค่ะทุกคน ได้หน่อยๆนึง เฮามานั่งเล่นน้ำตกน้อยหม้องนี้นะคะ ได้ยินเสียงน้ำตกหรือเปล่าคะ <laughs> เสียงน้ำตกน้อย มื้อนี้ข้อยสิมาเว้าให้ทุกคนฟังนะคะ ที่ข้อยหายไปในช่วงนั้นนะ ที่บ่ได้ลงคลิปนะคะ ตอนนี้ กะ เหตุการณ์เกิดมื้อนั้นถึงมื้อนี้กะเป็นเดือนหนึ่งพอดีนะคะ วันที่สิบแปด ข้อยมีเรื่อง กับพ่อใหญ่นะคะทุกคน พ่อใหญ่เลาน่ะ เป็นคนนิสัยเดิมนะคะเลาแก้นิสัยเลาบ่ได้ เลาน่ะเฒ่าแล้ว แต่ว่า เลาก็ยังเจ้าชู้อยู่นะคะ เลาเล่นโทรศัพท์แล้วเลาก็แชตหาแต่ผู้หญิงนะคะทุกคน แล้วคนล่าสุดที่ ข้อยทะเลาะกันกับเลาจนข้อย เงียบหายไปนะคะ ข้อยน่ะจับได้ ว่าเลาน่ะ ไปอยู่นำเขาไป ใช้เวลาอยู่นำเขายามมื้อคืนน่ะค่ะ มื้อนั้นเป็นอ่าวันที่สิบแปด ผ่านมาฮอดมื้อนี้ก็เดือนหนึ่งพอดีน่ะค่ะ ข้อยเศร้าแล้วก็เสียใจนะคะ ข้อยก็เลยบ่มีกำลังใจที่มาเฮ็ดคลิปนะคะทุกคนในช่วงนั้น ผู้หญิงคนนั้นน่ะอายุหกสิบแล้วล่ะค่ะ พ่อใหญ่เลาได้เฮ็ดงาน อ่าอยู่บ้านหลังนั้นนะคะตอนแรกเขาก็ให้เลาน่ะ ซ่อม ในครัวเฮ็ดในครัวน่ะค่ะทุกคนพอเสร็จในครัวแล้วเขาก็มาให้ทาสี พอทาสีแล้วเขาก็มาให้เฮ็ดบันได ให้เฮ็ดทุกอย่างในบ้านหลังนั้นน่ะค่ะ เขาน่ะอยู่นำกันทุกมื้อกินข้าวนำกันทุกมื้อกินกาแฟนำกันทุกมื้อน่ะค่ะในมื้อที่พ่อใหญ่ไปทำงานเขาก็สิอ่าจีบกันน่ะค่ะทุกคน แล้วพอเลิกงานพ่อใหญ่มาบ้านก็แชตกันคุยกันกับเขา ก็เลยอ่า สิหลงมักเขาน่ะค่ะแล้วเขาก็สิมักเลานำล่ะค่ะทุกคนเพราะว่า ข้อยน่ะเบิ่งโทรศัพท์น่ะค่ะ ที่จริงข้อยบ่ได้ตั้งใจที่จะไปเบิ่งโทรศัพท์เลาดอกค่ะมื้อนั้น ข้อยทำความสะอาดบ้านข้อยใช้เครื่องดูดฝุ่นน่ะค่ะ แล้วเลาน่ะไปชาร์จแบตโทรศัพท์ อ่าอยู่ใต้เตียงน่ะค่ะ ข้อยก็เลยน่ะเห็นข้อความขึ้นมาเยอะแยะเลยแต่ก่อนน่ะ ข้อยก็เคยสงสัยอยู่น่ะค่ะว่าเลาน่ะเป็นหยังค่อยแชต อ่าหามรุ่งหามค่ำแถมยามมื้อคืนก็นอนดึกหกทุ่มหรือตีหนึ่งตีสองจั่งซี้น่ะค่ะ แต่ข้อยน่ะก็บ่ได้คิดว่าเลาสิจริงจังกับผู้ใดน่ะค่ะ เพราะว่าเลาเฒ่าแล้ว ข้อยก็เลยอ่าปล่อยให้เลาอ่าแชตกับอ่าไผก็ช่างที่เลาอยากแชต เพราะว่าข้อยคิดว่าเลาน่ะคงจะบ่ไปเอาไผแล้วคงจะบ่มีไผเอาเลาจั่งซี้น่ะค่ะ แล้วมันผัดบ่เป็นจั่งซั้นน่ะค่ะทุกคน พอข้อยดูดฝุ่นใต้เตียงข้อยก็เห็นโทรศัพท์เลาน่ะค่ะ ข้อยก็เลยสังเกตเบิ่งว่าข้อความขึ้นมาคือมีแต่ชื่อเดียวแท้ ขึ้นมาทาง WhatsApp แล้วก็ขึ้นมาทาง Messenger แล้วก็ขึ้นมาทางอ่าข้อความมือถือพร้อมน่ะค่ะ ข้อยก็เลยเปิดอ่านเบิ่งน่ะค่ะทุกคน จนข้อยตกใจน่ะค่ะ เพราะว่าตอนนี้ข้อยก็อ่านแล้วก็เข้าใจภาษาสวีเดนหลายแล้วนะคะข้อยก็บ่ได้เอามาแปลคือสมัยอ่าแรกๆแล้วนะคะ ข้อยก็เข้าใจทุกคำเว้าที่เขาคุยกัน แต่มื้อวันที่สิบแปดนั่นน่ะข้อยยังบ่เอกอากดอกค่ะ ข้อยยังบ่ทันได้ถามเลา แล้วตื่นขึ้นมื้อวันที่สิบเก้าข้อยเลยตัดสินใจถามเลานะคะว่า เจ้าเฮ็ดงานอยู่บ้านหลังนี้น่ะมาจักเดือนแล้ว เจ้ารู้จักผู้หญิงคนนี้เจ้าของบ้านเนี่ยมาโดนปานใดข้อยเลยว่าจั่งซี้น่ะค่ะ เลาเลยเป็นสีตกใจน่ะค่ะทุกคน เลาก็เลยหน้าถอดสี บอกข้อยมาข้อยถามเลาน่ะค่ะ เจ้าบอกข้อยความจริงว่าเกิดอิหยังขึ้นกับเจ้ากับหล่อนกับเขาข้อยว่าจั่งซี้ เลาก็แบบว่าโมโหน่ะค่ะ โมโหใส่ข้อยเพื่อที่สิกลบเกลื่อนน่ะค่ะ ที่บ่อยากตอบคำถามข้อย ข้อยก็เลยว่าเจ้าต้องตอบคำถามข้อยก่อนมื้อนี้ข้อยว่าจั่งซี้ เลาว่าฉันบ่ตอบทันได้ตอบดอก เลาก็เลยว่าฉันบ่ได้ อั่น เฮ็ดอิหยังผิด ฉันไปทำงาน เขาจ้างฉัน ฉันได้เงินฉันก็ไป ว่าซั้นค่ะทุกคน แล้วมื้อนั้นเลาก็โมโหเบิดมื้อให้ข้อย ข้อยก็ทรงเงียบเอาน้ำเย็นลูบไว้น่ะค่ะ บัดนี้ข้อยก็เลยถามเลาว่า เจ้าสิเว้าความจริงกับข้อยหรือเปล่า คันซั้นเอาเบอร์โทรผู้หญิงคนนั้นมา ฉันสิโทรไปหาเขา แล้วถามเขาว่าเกิดอิหยังขึ้นกับเจ้าสองคน ข้อยเลยว่าจั่งซี้น่ะค่ะ เลาเลยสูนให้ข้อยน่ะค่ะทุกคน เลาเลยขับรถหนีมื้อนั้น พอเลาขับรถหนีแล้ว ข้อยก็เลยมานั่งคิดน่ะค่ะ ข้อยก็เลยคิดว่าบ่ได้แล้ว ข้อยจะต้องตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่งให้เด็ดขาด เพราะว่าเลาน่ะบ่เจียมตัวน่ะค่ะ หนึ่ง เลาน่ะก็เฒ่าแล้วเจ็ดสิบเอ็ดปี แล้วสองเลาก็เป็นคนพิการตา แล้วสามข้อยก็เป็นคนหาเลี้ยงเลาอยู่นี่ แล้วเลายังมาเฮ็ดแบบนี้กับข้อย ข้อยก็เลยคิดว่าบ่ได้แล้ว ข้อยจะต้องอ่าตัดสินใจเด็ดขาดในครั้งนี้น่ะค่ะทุกคน แล้วทีนี้ ลาวก็ขับรถออกไปแล้วก็ไปหาเขาล่ะค่ะ แต่ผู้หญิงคนนี้น่ะ อ่า บ้านเขาอยู่ อ่า ไกลน่ะค่ะ ไกลจากนี่ขับรถก็ประมาณเกือบสองชั่วโมงล่ะค่ะ แต่ว่าเขามาซื้อบ้านอยู่นี่เป็น summer house นะคะทุกคน แล้วเขาก็จะมาทุกวันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จั่งซี้น่ะค่ะ บางครั้งก็ ก็มาอยู่นี่สองอาทิตย์แล้วไปอยู่พู้นอาทิตย์หนึ่งจั่งซี้ล่ะค่ะทุกคน เพราะว่าข้อยสังเกตเบิ่งพ่อใหญ่ว่าเลาจะกลับบ้านดึกตลอดน่ะค่ะ กลับบ้านดึก เอ่อ ห้าทุ่มเที่ยงคืนจั่งซี้น่ะค่ะ แล้วเวลาที่ข้อยถามเลา เลาก็จะอ้างว่าเลาน่ะไปคุยกับลูก เพราะว่าในช่วงนั้น อ่า เมียเก่าเลาตายน่ะค่ะ ลูกก็อยู่ในอาการเศร้าโศกเสียใจ แต่เลาตั๋วข้อยน่ะค่ะ พอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาข้อยเลยถามลูกเลาน่ะค่ะว่า อ่า พ่อใหญ่น่ะ ได้ไปอยู่นำจนฮอด อ่า ห้าทุ่ม หกทุ่ม ตีหนึ่ง ตีสองจักเทื่อบ่ เขาว่าบ่เคยมาอยู่ถึงปานนั้น ถ้ามาก็แค่ดื่มกาแฟแล้วก็บ่เกินทุ่มสองทุ่มก็กลับ เขาว่าจั่งซี้น่ะค่ะ ข้อยก็เลยรู้ความจริงว่าที่ผ่านมาเลาตั๋วข้อยทุกอย่างน่ะค่ะทุกคน ข้อยก็เลยเศร้าเสียใจมากเลยล่ะค่ะ คันถามเอาความจริงเลาก็มีแต่โมโหใส่ข้อย มื้อนั้นข้อยเลยตัดสินใจ อ่า เก็บเสื้อผ้าน่ะค่ะทุกคน ค่ะนี่ก็คือ อ่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ที่ข้อยน่ะ เศร้าเสียใจน่ะค่ะ ข้อยสิมาเว้าให้ทุกคนฟังต่อนะคะ มื้อนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ มาดามบ้านนอกคิดฮอดทุกคนนะคะ ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้มาดามบ้านนอกนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามบ้านนอกสู่ชีวิตในต่างแดนต่อไปนะเด้อค่ะ ค่ะก่อนสิจากกันมาดามบ้านนอกขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เมื่อความรักมันพังลง เราเหมือนคนไม่เต็มคน เหมือนครึ่งหนึ่งชีวิตนี้หล่นหาย กลับบ้านกันค่ะ